สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะผมวันนี้ครับกสิพาพี่น้องมาเบิงควายงามราคาดีเช่นเคยนะผม วันนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายของพี่ยุทธนะครับ อยู่บ้านนาเคาะนะครับผมอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานี วันนี้พี่เพิ่นมีควายงามมาเปิดอยู่สองคนแม่ลูกนะครับที่ว่าซื้อสองได้สามประกันทองเดี๋ยวสิเขาสอบถามข้อมูลกับพี่เพิ่นว่าสิเปิดราคาอย่างแน่นะครับผม สวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าพี่ยุทธนะครับเนาะ
ครับผม
ที่ตั้งเฮาอยู่บ้านไหนครับพี่
บ้านบ้านนครนเลี่ยงครับ
นาขอนาเลียง
ตำบลตาดท่องอำเภอศรีถาดจังหวัดอุดรครับ
วันนี้มีมาฝากอยู่สองคนแม่ลูกเนาะ
แมนครับ
นะครับอากาศถึงเที่ยงเลยครับฮ้อนฮ้อนแดดแดดควายกะสิหนแน่นักน้อยนะครับผมเป็นคมแม่ลูกสองคมเอาคมแรกก้อนนี่เป็นตัวนี้เนาะ
แมน ฮ้อนครับ แมนครับแมน
ลูกเพิ่น อ่าแม่พันธุ์นี้ได้ตั้งชื่อพี่
ไอแม่ท้องครับ
แม่ทองเราก่อนมั่งเลยพี่
ไอเป็นเราไทยครับเป็นเป็นลูกของตีนโตเจ้าตีนโตของเสียตอบลงศรีนาคาครับแมน
อืม ก็คือเรามาอ่าจากอุทัย
ครับ อุทัยบวกอีสานนะครับ
สายอีสานบวกกันมาเป็นแม่ทอง
ครับ ครับผม แมนครับ
อ่าสูงที่
ร้อยสามสิบเจ็ดครับ
ร้อยสามสิบเจ็ดเนาะ
ครับผม
นะครับผมแล้วก็ลูกของเพิ่นนี่เป็นลูกชายของ
ลูกชายของเก่าเจริญครับ
เก่าเจริญจักเดือนพี่
หกเดือนครับ
หกเดือนเป็นลูกที่
เป็นเป็นลูกที่ที่สามครับ
ลูกที่สามในท้องก็ติดแล้ว
แม่นครับติด ติดได้สี่เดือนแล้วครับ
ตรวจท้องร้อย
ติด ตรวจท้องแล้วครับติดของผู้เขาไฟครับ
เขาเบิ่งเอกสารก้อนนะครับผมอะไรใบน้อยนี่เป็นใบลูกชายเนาะ
ไอ้ ลูกชายครับ
นะครับของเก่าเจริญตั้งแต่อยู่กับ
ครับเจริญครับ ตาสี
อ่าพ่อสีเนาะ
ครับตาซิดครับเจ้าของเก่า
อ่าแล้วก็
ครับ
ผู้เอาไฟนี่ในท้อง
ในท้องครับสี่เดือนครับตรวจท้องเรียบร้อยครับประกัน
ตรวจท้องร้อย นะครับหลอดของเพื่อนผู้เอาไฟใบใหญ่เลยนะครับอีกพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งที่ดังๆ
ครับ
นะครับตรวจท้องร้อยประกันท้องนะครับไว้สี่เดือนเนาะ
ประกันท้องครับ สี่เดือนครับ
นะครับผมอ่ะถือใบก่อนพี่ขอ เดี๋ยวมาเบิ้งโครงสร้างของแม่พันธุ์กันก่อนมุ้ยตำหนิทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
แม่นครับ
เราประกันตำหนิ
ครับ
เป็นวงเขาอุ้มบาทนะครับ
ครับ
อัตลักษณ์ของเพิ่นเล็บตีนใหญ่พี่น้องมึงตีนเพิ่น
ครับ
ตีนใหญ่ดี
ใจลูกเก่งครับตัวนี้
ใจลูกเก่งเนาะลำตัวเพิ่นก็ยาวนะครับลำตัวยาวเนื้อหนังดี
ครับ ครับ
อ่ะเดี๋ยว อ่าพี่จูงมาแล้วก็ค่อยๆหมุนให้พี่น้องไปทางหาหมุนไปเลยครับพี่น้องเบื้องทางท้าย
ครับ
หาหมุนกลับขึ้นไปนะครับผมพี่น้องเบื้องทางท้ายเบื้องเล็บเพิ่น นะครับลูกยังดูดนมอยู่เนาะพี่เนาะ
แม่นครับแม่น
นะครับแต่ว่าตัวใหญ่ลูกเพิ่น
ครับ
หกเดือน
ครับ
เนื้อหนังดีอ้างดีอ่ะ
ครับ
เบื้องเล็บเบื้องหางเพิ่นมุ้ยตำหนิ
แม่นครับ
แล้วก็มาเบื้องลูกชายเก่าเจริญนะครับผมที่ว่า
ครับ
อ่าแม่พันธุ์เป็นใจลูกมากแข้งขาดีนะพี่เนาะ
ครับแข้งขาดีเลยครับ
แข้งขาดีไล่กว้าง นะครับผมเบิ่งแข้งขาเพิ่น ท้องต่อไปก็คือได้เป็นรุ่นลูกของภูเขาไฟ
ภูเขาไฟครับ
นะครับผมอ่ะให้พี่น้องเบิ่งโครงสร้างของควายน้อยตัวนี้ คมนี่นะครับแม่ท้องสูงร้อยสามสิบเจ็ด ลูกชายก็เจริญไว้หกเดือนแล้วกับประกันท้องภูเขาไฟไปสี่เดือนเนาะ
ครับผม
ซื้อสองได้สามเปิดรายนี่
แสนสามหมื่นห้าพันครับ
หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน
ครับผม
ตอนที่เก่าเนาะ
<laughs> นิดนึงครับ
ต่อรองกันได้ที่เก่าครับ
แม่นครับ
อ่ะบอกเบอร์ไว้ก่อนพี่
ศูนย์หกสองครับ หนึ่งศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ดเก้าห้าครับ
ของพี่ยุทธเนาะ
แม่นครับ
เปิดคมแรกไว้ซื้อสองได้สามประกันทองภูเขาไฟไว้
ครับผม
นะครับผมหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน
ครับผม
ต่อรองราคาได้อ่ะเดี๋ยวเขาเบิ้งโค้มต่อไปกันนะครับผม มาเบิ้งนะครับโค้มที่สองกันเป็นโค้มแม่ลูกอีกโค้มหนึ่งแต่ว่าโค้มนี่เป็นลูกสาวเนาะ
แม่นครับ
แม่พันธุ์ได้ตั้งซื้อเหรอ
ลูกสาว แม่กำไรครับ
แม่กำไรเราก่อขึ้นมาเนี่ยผม
เราไทยบวกอีสานกันครับแม่นี่
เราไทยกันเนาะ
แม่นครับ
สูงที่
ร้อยสี่สิบสองครับแม่นี่
ร้อยสี่สิบสอง
ครับ
ลูกสาวเพื่อนนั่นเป็นลูกของ
ยกจูเนียร์ครับ
ลูกสาวยกจูเนียร์จักเดือนแล้วพี่
ครับ หกเดือนครับตัวนี้
หกเดือนในท้องก็ติดแล้ว
ติดแล้วครับสามเดือนกว่า
ของพ่อเลยพี่
ไอเอกมงคลครับ
เอกมงคลอ๋อมาเบิ่งเอกสารก่อน
ครับ ตัวนี้ในท้อง ครับ
ยกจูเนียร์ก็คือเป็นลูกสาวของเพื่อนเนาะ
แม่นครับ
นะครับขอเบิ่งเอกสารก่อนยกจูเนียร์ นะครับ
คลอดเดือนมีนาครับ
คลอดเดือนมีนา
ครับ
นะครับผสมหลอดเนาะ
เสียเกียรติครับผสมไห้ตัวนี้
อ๋อคือเจ้าของผสมให้เลย
แม่นครับ
นะครับออกจากฟาร์มของเสียเพิ่นเลย
ครับ
นะครับกำหนดคลอดกับมีนาเขียนไว้คลอดจริงคือแปดมีนา
ครับแปดมีนาครับ
นะครับสำหรับยกจูเนียร์แล้วก็ในท้องติดแล้ว
ติดแล้วครับ
ของเอกมงคลนะครับผม
เอกมงคลของพี่สนครับ
ของพี่โกศลเนาะ
ครับผม
นะครับแกนแชมป์นะครับหาแกนแชมป์อีกพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งที่ดังๆในอุดร
แม่นครับ
นะครับผมกะติดจักเดือนแล้วพี่ อันนี้
มันสามสามเดือนกว่าครับ
สามเดือนเนาะตรวจท้องร้อย
ตรวจตรวจท้องแล้วครับ
อ่ะในเขากับว่าครบนี่ก็ซื้อสองในสามเหมือนกัน
แม่นครับ
เดี๋ยวมาเบิ้งแม่พันธุ์กันก่อนค่อยเบิ้งลูกกันบ่มีตำหนิทั้งแม่ทั้งลูกเพื่อน
แม่นครับแม่น
รับประกันตำหนิ
ครับ
นะครับเอาสูงที่ร้อยสี่สิบสองเบิ้งหัวโหนกหมอท้องนะพี่เนาะหัวโหนกนุ่นดิ
สี่สองครับ แม่นครับ
นะครับผม
สูงครับแม่นนี่อ้าง
สูงดีโอ้บกพร้าวเล็บดี
โค้งโค้งสางไง
อ่ะขวางตัวไปพี่น้องเบิ้งพี่
ครับ
อ่ะพี่น้องเบิ้งโครงสร้างของเพิ่นมีโครงสร้างใหญ่เนาะ
ครับ
อ่างดีเนื้อหนังสวยนมซีเต้าลูกยังดูดนมอยู่
แม่นครับแม่น
หางเป็นพัวเลยขา นะครับเบิ้งเนื้อหนังแม่เพิ่น
ครับ
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ้งเล็บเบิ้งหยังเพิ่นก่อนอ่ะเช็คเล็บให้
ครับ
เล็บดีนะครับเล็บน้อยกอดเขาในดีนะเบิ้งเอา
ครับ
แล้วก็ลูกสาวยกจูเนียร์ตัวนี้พี่น้องเบิ้งเอาครับกล้ามขาเพิ่น
โอ้สูงครับตัวนี้
ใหญ่เนาะ
ใหญ่ครับใหญ่สูง
ถือว่าใจลูกมานี่
ครับ
ใจลูกดีกันแม่นี่
ครับคักอยู่
นะครับขาแข้งขาใหญ่พร้อม
แม่นครับได้ใหญ่ได้สูงครับ
ขาใหญ่ก็แม่แล้วเบิ่งค่อยหน่อย
แม่นครับ
หกเดือนใหญ่ขาใหญ่ก็แม่ละ
ครับ
ถ้าไอ้ดีค้นหางใหญ่ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งหน้าตาเพิ่นก่อน อ่ะจูงจูงจูงแม่ไปรอบนึงพี่เดี๋ยวให้ลูกย่างตามคนมา
งามครับหนางามเลยล่ะตัวแม่ครับ หนาวันกล้วยผู
อันนี้พี่น้องครับเบิ้งขวัญคู่สองทางตราชัดเจน สามอ่องผูโบป่ะพี่หรือว่าไง สองอ่องเนาะ
แม่นครับแม่นแม่นอัตลักษณ์มาเต็มครับแข้งขาดีพร้อม
อืม แต่ว่าขาเพิ่นมาดีแห้งพี่น้องครับเบิ้งเอา
ขามาดีแห้งครับ
ผู้ใดที่ว่าอยากได้คมนี่ไปพัฒนาต่อนะครับแม่กำไรเนาะ
ครับ
สูงร้อยสี่สิบสอง
ครับ
ลูกสาวหยกจูเนียร์วัยหกเดือน
ครับ
แล้วก็ประกันทองของ
เอกมงคลครับ
เอกมงคลนะครับผม ซื้อสองได้สาม คมนี่เปิดรายได้พี่
สองแสนเก้าหมื่นห้าพันครับ
สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน
ครับ
ราคานี่ก็ตอนให้เก่า
ครับ
ผู้ใดอยู่ใกล้เขาเบิ้งตัวจริงกันเนาะ
แม่นครับเน้นเห็นว่าเบิ้งตัวจริงครับ
อยากให้มาเบิ้งตัวจริงกันบางทีรายละเอียดบางส่วน
แม่นครับ ครับ
ก็อาจเห็นว่าชัดเพราะว่ามันห่อนแดดควายก็จะตื่นตื่น
แม่นครับ ครับ
เอาบอกเบอร์อีกรอบนึงพี่
ศูนย์หกสองครับ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดเก้าห้าครับ
ของพี่ยุทธนะครับบ้านหน้าคอหน้าเลี้ยงเนาะ
ครับผม ครับ
อำเภอศรีธาตุอุดรธานี
แม่นครับ
ที่ว่าเปิดมานี่กับสองโคมไม่ลูก
สองโคมครับ
เพราะว่าจะเป็นโคมแรกแม่สูงร้อยสามสิบเจ็ด
แม่นครับ
ลูกชายเก่าเจริญแล้วกับประกันทองภูเขาไฟ
ภูเขาไฟครับ
เปิดไว้หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน
สามหมื่นห้าพันแม่นครับ
แล้วก็แม่กับไล่ตัวนี้นะครับสูงร้อยสี่สิบสอง
ครับ
ลูกสาวหยกจูเนียร์พร้อมทองเอกมงคล
เอกมงคลครับ
สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน
แม่นครับ
นะครับต่อนี้คือก็
ครับนิดน้อยครับ
ลองโทรมาต่อพูดคุยกัน
แม่นครับ
อ่าผู้ใดที่ว่าสนใจก็โทรหาพี่ยุทธเลย
ครับ
มันมีสองคมเนาะแต่อยังในข้อก็มีหลายอยู่
แม่นครับ
ค่อยเขาเบิ้งกัน
นี่จะเขาเบิ่งครับ
เอาเขาเบิ้งกันนะครับผมอาสาคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับผมขันมีความงามราคาดีกสิภาพพี่น้องเบิ้งมารับชมกันเคยนะครับอย่าลืมนะครับติดตามมาเลยแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องณัชชาพอเดียวไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับ ครับ